ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่สิบ มิถุนายนซึ่งตรงกับวันจันทร์ขึ้น สี่ค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรง สำหรับ ดวงประจำวันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์วันนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ การงานทุกอย่างก็จะมีความก้าวหน้าและ รุ่งเรือง และเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป การเงินในวันนี้ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ความรัก ความสัมพันธ์ในวันนี้ ท่านจะเจอคนที่พูดเก่งเอาใจเก่ง จะทำให้ท่านนั้นต้องหลงรักเขาอยู่ในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีเหลือง ถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าหรือว่าตื่นนอนตอนเช้านั้น ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ในเรื่องของการงานในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะทำงานอะไรในวันนี้ ต้องคอยระมัดระวังงานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านทำนั้นอาจจะมีการผิดพลาด หรืออาจจะมีการที่เรียกว่าทำแล้ว ก็ไม่ได้ดังใจมีความที่เรียกว่าทำไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร ในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย จะทำอะไรก็ในช่วงนี้จะมีรายรับเข้ามาหาท่าน เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ท่านก็จะเจอเนื้อคู่ในวันนี้อาจจะมีคนเข้ามา แอบรักท่านหรือว่ามาพูดมาจาหว่านล้อมให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคล ในวันนี้ก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าในตอนเช้า ตื่นนอนมาให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ในเรื่องของการงานในวันนี้ อาจจะมีงานจุกจุกจิกจิกเข้ามาหาท่าน งานเล็กบ้างงานใหญ่บ้างบางทีก็มีทั้งงานหนักและก็งานเบาแต่ท่านก็ทำได้ด้วยดีในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านใด ที่ทำการค้าขายก็จะขายดิบขายดีมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านตลอดในวันนี้ในเรื่องของคนรักในวันนี้อาจจะไปเจอคนรัก ที่จู้จี้ขี้บ่นจะทำให้ท่านนั้นต้องรำคาญใจบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีการทะเลาะกันก็ได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ใจเย็นๆเข้าไว้จะเป็นการดีสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีฟ้าจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ใน ในเรื่องของการงานในวันนี้ การงานของท่านนั้นก็จะมีการสะดุดอยู่บ้าง อาจจะทำแล้วก็จะต้องมาทำอีกงานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านทำนั้นบางครั้งบางคราวก็จะเป็นงานชิ้นใหม่ๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินวันนี้ ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของตอนกลางวันในวันนี้ท่านจะมีรายรับแต่พอถึงตอนเย็นๆท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของคนรักในวันนี้ท่านอาจจะเจอคนรักที่เรียกว่าใจดีพูดจาก็หวานเย็นจะทำอะไรก็ตามอกตามใจก็จะถือว่าความรักของท่านในวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นถ้าหากว่าท่านจะสวมใส่ เสื้อผ้าไม่ว่าจะไปเหนือไปใต้วันนี้ให้มีสีขาวติดไว้บ้างจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้และถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน อาจจะต้องสัญจรไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนบางคนบางครั้ง ก็เจ้านายใช้ให้ไปแทนตัว ให้ไปทำงานที่โน่นบ้าง ให้ไปทำงานที่นี่บ้าง งานของท่านนั้นก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้ ก็ถือว่าท่านทำได้ ท่านทำสำเร็จในช่วงนี้ สำหรับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ เรียกว่าจะมีเงินใช้ไม่ขาดเนื้อไม่ขาดตัว จะมีเงินใช้อยู่ตลอดเวลา ในเรื่องของคนรักในวันนี้ ก็อาจจะมีการที่เรียกว่าพูดจาอะไรให้คอยระมัดระวัง อาจจะมีการเข้าใจกันผิดได้ อาจจะมีการระแวงหรือว่ามีการหึงหวงกันในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวรา ชาว ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ จงทำใจให้ดี ทำใจเย็นเข้าไว้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเอง สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแสด จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และถ้าหากว่าท่าน ตื่นนอนตอนเช้า ถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้า ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ในเรื่องของการงานนั้น วันนี้อาจจะมีงานจุกจุกจิกจิกเข้ามาหาท่าน บางสิ่งบางอย่างนั้นก็เป็นงานที่เรียกว่าเร่งด่วน ท่านอาจจะต้องรีบทำหรือว่าบางครั้งบางคราวก็ต้องพึ่งพาอาศัยลูกน้องให้เข้ามาช่วยในเรื่องการทำงานในวันนี้สำหรับในเรื่องการเงินการทองในวันนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่าย ท่านอาจจะต้องจ่ายมากกว่าทุกวันในวันนี้ อาจจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่ จ่ายเรียกว่ามีรายจ่ายอยู่ตลอดทั้งวันในวันนี้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายในช่วงนี้ ในเรื่องคนรักก็ตามใจเราดี ก็ถือว่าความรักยังโอเคอยู่ในช่วงนี้ ต่อมา ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านหรือจะไปทางไหน สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีฟ้า ถ้าหากว่าท่านจะสวมใส่เสื้อผ้าจะออก ไปทางไหนให้มีสีฟ้าติดเสื้อผ้าอยู่บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้านั้นถ้าหากว่าท่าน จะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ กันบ้าง ในเรื่องของการงานในวันนี้อาจจะมีการผิดพลาดได้ถ้าหากว่าท่าน ท่านทำงานกันเป็นส่วนรวมหรือว่าทำงานกันหลายคนอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นกันได้บางครั้งบางคราวนั้นอาจจะมีการอิจฉาหรือว่าแกล้งกันได้ในช่วงนี้ให้ท่านระวังในเรื่องการทำงานรวมกันในวันนี้ในเรื่องของการเงินในวันนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงมาขอหยิบขอยืมถ้าหากว่าท่านให้ไปในวันนี้ท่านอาจจะไม่ได้คืนถ้าหากว่าท่านไปทวงหรือว่าไปขอคืนก็อาจจะมีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่าน ระวังให้ดีในช่วงนี้ในเรื่องสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแสด จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าตอนเช้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้าง หรือว่ารับจ้างทั่วไปก็ขอให้ท่านระวัง อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ ท่านจะไปเหนือไปใต้ให้ท่านระวังในเรื่องอุบัติเหตุเข้าไว้ สำหรับในเรื่องการเงินในวันนี้ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีคนมาพูดชักชวน ให้ท่านไปทำโน่นทำนี่หรือว่าไปร่วมลงทุนก็ขอให้ท่านระวังให้ดีในช่วงนี้ท่านอาจจะถูกหลอกก็ได้สำหรับในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของคนรักในวันนี้ก็แลดูดี เขาก็จะพูดจาดีตามใจเราแต่ให้ท่านระวังเอาไว้อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะมีคนเข้ามายุแยง หรือว่ามาพูดจายั่วยุให้ท่านนั้นได้แตกหรือว่าให้มีการเข้าใจผิดกันได้ในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีแดงจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะไปไหนออก จากบ้านหรือว่าใส่เสื้อใส่ผ้าให้มีสีแดงติดเข้าไว้จะเป็นสิริมงคล สำหรับท่านตื่นนอนมาตอนเช้า ถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าหรือว่า จะแปลงควันอะไรนี่ก็ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ท่านฟังกันแล้ว ทั้งเจ็ดวันถ้าหากว่ามีความดีอยู่บ้างก็โปรดกดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่อีกเราก็จะได้ มาพบกันอีกเช่นเคย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคน ครับสวัสดีครับ